ลูกกลมเหล็กด้วยเชือกยาว ศูนย์จุดแปด เมตร ดึงลูกกลมไปยังตำแหน่ง P เนาะให้เส้นเชือกทำมุม หกสิบ องศากับแนวดิ่ง แล้วปล่อยให้แกว่งในระนาบดิ่งจากจุด P โดยให้มีความเร็วต้นเนี่ยคือ สอง เมตรต่อวินาที อันนี้ไม่ได้ปล่อยอย่างเดียวคือผลักลงไปด้วย แบบมีแรงผลักด้วยนะมันถึงมีความเร็วตั้งแต่ต้น แล้วบอกว่าดังรูปนะ แล้วให้รูปมารูปหนึ่ง เมื่อลูกกลมถึงจุดต่ำสุด เชือกที่แขวนเนี่ยจะกระทบกับตะปู เอ่อ ที่จุด L เนาะที่ตรึงไว้ต่ำกว่าจุดที่แขวนต่อไปจนกระทั่งถึงตำแหน่ง Q อัตราเร็วของลูกกลมณตำแหน่ง Q เป็นกี่เมตรต่อวินาทีอู้ยากเหมือนกันนะอันนี้เออแค่เข้าใจโจทย์ก็ยากแล้วนะคือมันแกว่งลงมาปุ๊บใช่ไหมแล้วมันมีตะปูอยู่อ่ะ มันก็เลยเชือกส่วนหนึ่งอ่ะมันก็เลยจะอยู่ในแนวดิ่ง แล้วก็เชือกส่วนที่มันต่ำกว่าตะปูเนี่ยมันก็จะแกว่งขึ้นไป เนาะตามรูป ค่ะคราวนี้น้องๆลองดูนะว่ามันจะต้องใช้อะไรคำนวณบ้างพี่ใบ้ให้นิดหนึ่งว่าบทเนี้ยมันเป็นบทงานและพลังงาน นะครับอ่ะลองทำเองดูก่อนแล้วค่อยดูว่าพี่เฉลยยังไงครับ โอเคข้อนี้โจทย์เนี่ยมันยากนิดหนึ่งที่จะเข้าใจนะเขาบอกว่ามันมีลูกกลมๆอย่างนี้แหละที่แขวนอยู่อย่างนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีตะปูนะครับมันมีตะปูที่ติดอยู่อย่างนี้ ติดอยู่อย่างนี้เนาะ คราวนี้พอนั่นเนี่ยเขาเขาเขาบอกว่าเขาจะปล่อยลูกอันนี้แต่ไม่ได้ปล่อยเฉยๆต้องมีแรงผลักมันนิดนึงด้วย โดยที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมีอัตราเร็วละ u เท่ากับสองเมตรต่อวินาที อย่างนี้ แต่พอมันผลักไปปุ๊บเนี่ยตอนที่ลูกกลมๆเนี่ยพอมันเคลื่อนที่นะมันเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้อ่ะอ๋อตรงนี้เป็นตะปูเนาะ มันจะต้องแบบเดี๋ยวพี่ลบนิดนึง เอาเขาเขียนให้มันชัดเจนหน่อย ตรงนี้มีตะปูอยู่ เชือกมันจะต้องมาแบบมาพาดกับตะปูอย่างเงี้ย นึกออกไหม แต่แล้วลูกกลมก็อยู่ตรงเนี้ยลูกกลม มันจื้อมันพาดกับตะปูแต่พอปล่อยมันไปต่อไอ้เชือกส่วนที่มันอยู่เหนือตะปูเนี่ย มันเคลื่อนที่ไม่ได้ นึกออกไหมมันเคลื่อนที่ไม่ได้มันก็จะมีเฉพาะส่วนเนี้ยที่มันแกว่งขึ้นไป ใช่ไหมที่มันต่ำกว่าตะปูมันแกว่งขึ้นไปตรงนี้ เนาะมันก็จะแกว่งขึ้นไปแค่ตรงเนี้ยแล้วเขาบอกว่ามันก็จะแกว่งมาถึงตรงนี้ นึกออกไหมมันจะแกว่งมาถึงตรงนี้ก็คือมันแกว่งฟูดเข้าไปแค่นี้ ถามมาบอกว่าพอเขามาอยู่ตรงเนี้ยนี่คือจุด Q นะแล้วตรงนี้คือจุด P อ๋อมาถึงตรงนี้เนี่ย อัตราเร็วของลูกกลมๆมันเนี้ยมันจะเป็นเท่าไหร่ หูมันมันมันหลาย step เนอะแกว่งมามาติดอันนี้อยู่แล้วมีอันนี้ด้วย ไม่ยากอะไรถ้าเราใช้พลังงาน เราให้จุด P เนี่ยเป็นจุดที่หนึ่ง แล้วจุด Q เนี่ยเป็นจุดที่สอง แค่นั้นเองต้องกำหนดจุดให้มันชัดเจนแค่นั้นเอง แล้วเราก็บอกบอกว่าโอ้มันไม่มีการสูญเสียพลังงานเนอะเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นซิกมา อี หนึ่งต้องเท่ากับซิกมา อี สอง พลังงานรวมที่จุดที่หนึ่งจะต้องเท่ากับพลังงานรวมที่จุดที่สอง จุดที่หนึ่งมีพลังงานอะไรบ้างมีพลังงานจลน์แน่นอนเลย เพราะมันมีความเร็วใช่ไหมครับมันก็ต้องมีเศษหนึ่งส่วนสอง m v กำลังสอง แน่นอน มีพลังงานศักย์ไหม อย่างที่พี่บอกนะเทคนิคของการกำหนดจุดอ้างอิงคือเรากำหนดจุดอ้างอิงเป็นจุดที่ต่ำที่สุด ของการเคลื่อนที่ เนาะจุดนี้เป็นจุดที่ต่ำที่สุดของการเคลื่อนที่ใช่ไหมมันจุดที่จุดอื่นเนี่ยมันลูกกลมๆแล้วมันอยู่สูงกว่าจุดนี้ นั้นให้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงคือจุดนี้คือ อี พี เท่ากับศูนย์ ถ้าให้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงอ่ะอันนี้อยู่สูงกว่าถูกไหม เพราะฉะนั้นมันมีพลังงานศักย์ เนาะมันก็ต้องมีบวกด้วย เอ็ม จี เอช ฝั่งจุดที่สองบ้าง มีความเร็วใช่ไหมเขาบอกว่ามันอาจจะมีความเร็ว แล้วมันก็มีความสูงจากจุดนี้ด้วย โอ้เพราะฉะนั้นมันก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง m สมมติเป็น v สองกำลังสองบวกด้วย m g h สอง โอเคไหม เราตัด m ได้หมดเลยจึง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  แทนค่านะครับที่จุดที่หนึ่งเนี่ย v คืออะไร สองเมตรต่อวินาที สองยกกำลังสอง บวกด้วย g เอาเป็นเท่าไหร่ดีเป็น เก้าจุดแปด หรือเป็นสิบดีเป็น เก้าจุดแปด แล้วกันเนาะ ไม่เอาดีกว่าเป็นสิบเพราะดูตัวเลขลงตัวมันมันไม่รู้ลงตัวหรือเปล่าเนี่ยมันมี สองจุดแปด และ สามจุดสี่ พี่เดาว่ามันเอาเป็นสิบแล้วกัน จะคิดง่ายๆ h อ้าวสูงจากนี้เท่าไหร่อะ สูงจากจุดตรงนี้เท่าไหร่ อืมเขาบอกมาบอกว่าตรงนี้ทำมุมหกสิบองศา นะแล้วเชือกอันเนี้ยยาว ศูนย์จุดแปด เมตร นะ โอเคเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเรา เอา ศูนย์จุดแปด คูณกับโคไซน์หกสิบองศา มันก็คือเหมือนเขาลากสามเหลี่ยมเนี่ย ลากสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหม เอานี่มาคูณกับโคไซน์มันจะได้ส่วนไหนมันจะได้ส่วนนี้ ใช้ความยาวนี้ออกมา ใช่ไหมเราจะได้ตรงนี้ออกมา ตรงนี้เนี่ยมันคือ ศูนย์จุดแปด คูณกับโคไซน์หกสิบองศาเท่ากับ ศูนย์จุดแปด คูณกับโคไซน์หกสิบองศาคือ หนึ่งส่วนสอง ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เมตร เนาะงั้นตรงนี้คือ ศูนย์จุดสี่ เมตร ที่เหลือตรงนี้เท่าไหร่ ตรงเนี้ยทั้งเส้นเลยอ่ะ มันคือ ศูนย์จุดแปด เมตร ตรงนี้เอาไป ศูนย์จุดสี่ พี่วาดรูปไม่ดีเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เลยต้องเหลือ ศูนย์จุดสี่ ถูกไหมมันต้องบวกกันนี่ ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดสี่ ถึงเป็น ศูนย์จุดแปด มันเนี่ยมันสูงจากจุดอ้างอิงของเราคือ ศูนย์จุดแปด เมตร เอ้ย ศูนย์จุดสี่ เมตร ศูนย์จุดสี่ เมตร เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง วี สองกำลังสองนี่คือที่เขาถาม ว่าความเร็วเท่าไหร่ ไอ้ V ของเรื่องพลังงานเนี่ยไม่สนใจทิศทางนะเป็นปริมาณเชิงสเกลาร์ นะครับบวกด้วย G คือ สิบ เอช สอง เอช สอง เนี่ยเขาบอกว่า ตรงช่วงนี้มันคือ ศูนย์จุดหก เมตร ตรงช่วงนี้คือ ศูนย์จุดหก เมตรคือจากนี่ถึงตะปูนะ คือ ศูนย์จุดหก เมตรอ้าวตรงนี้มันเป็น ศูนย์ เท่าไหร่ทั้งหมดมันเป็น ศูนย์จุดแปด งั้นที่เหลือตรงนี้ ศูนย์จุดสอง เนาะก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตร น่า เห็นไหมสมการของเรามี v ตัวเดียวแล้ว ตั้งสมการง่ายมากเลย นะครับอ่ะเราคำนวณเนาะนี่ได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับสี่ บวกกับสี่เนาะสิบคูณ ศูนย์จุดสี่ ได้สี่ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง v สองกำลังสองเราไม่รู้หรือเราต้องการหา บวกกับสอง นี่ได้ สองถูกไหม สองกับนี่ตัดกันไปเลย เราได้ว่าสี่นะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง v สองกำลังสอง สองขึ้นไปคูณกันมาเป็นแปดเท่ากับ v สองกำลังสอง v สองก็เลยเท่ากับ square root แปดหรือเท่ากับสอง square root สอง สอง square root สองเท่ากับอะไรเอ่ยเขาใช้เป็นทศนิยมเนาะ สองคูณกัน หนึ่งจุดสี่ แล้วกันก็เท่ากับ สองจุดแปด เมตรต่อวินาที สองจุดแปด เมตรต่อวินาที ตอบเลยไหมตอบเลยนะตอบข้อขอไข่ สองจุดแปด เมตรต่อวินาทีนะครับ สองจุดแปด เมตรต่อวินาที อ่าข้อนี้บอกบอกว่าเด็กคนหนึ่งมวล ห้าสิบ กิโลกรัมกระโดดหนีไฟจากหน้าต่างสูง สิบ เมตร ลงมาที่ตาข่ายช่วยชีวิต ปรากฏว่าตาข่ายเนี่ยยืดออกมากที่สุด หนึ่ง เมตร ในแนวดิ่ง พลังงานศักย์สูงสุดของตาข่ายนี้เป็นกี่จูล เมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่ยืดออก อ่าน้องๆลองทำเองดูก่อนแล้วค่อยดูว่าพี่เฉลยยังไงนะครับ โอเคคือเด็กคนนี้เนี่ยกระโดดออกมาถูกไหมสมมติว่าอันนี้เป็นตึกเนาะเนี่ยเป็นหน้าต่างที่เด็กกระโดดออกมา นี่นะตรงนี้เป็นหน้าต่าง ครับ ปึ้งตรงนี้เขาก็กระโดดออกมาปื้อใช่ป่ะแล้วตรงเนี้ยเป็นที่เขาสมมติว่าขึงตะข่ายไว้ตรงนี้เป็นที่ขึงตะข่ายไว้ก็คือขึงไว้อย่างเงี้ย แต่พอเด็กกระโดดลงมาใช่ไหมสมมติว่าพี่วาดอย่างนี้แล้วกันนะเป็นเป็นรูปเด็ก วาดอย่างเงี้ยเป็นรูปเด็ก แล้ว มันลงมาเนี่ยเด็กก็จะทำให้ตะข่ายเนี้ยมันแบบมันหย่อนลงอย่างนี้ มันหย่อนลงไปก็คือเด็กกลายมาเป็นอย่างนี้แล้วมันก็หยุด ตอนนี้ยังมีความเร็วอยู่ แล้วตรงเนี้ยก็หยุด ถูกไหมครับตะข่ายเนี่ยตะข่ายเนี่ยยืดออกเขาบอกว่ามากที่สุดหนึ่งเมตร ก็คือมากที่สุดตรงเนี้ยหนึ่งเมตร แต่ไม่ได้ถามอะไรเขาถามแค่ว่าพลังงานศักย์สูงสุดของตะข่ายเนี้ยเป็นกี่จูล สูงสุดของตะข่ายนี้เป็นกี่จูลก็คือตรงที่สูงสุดก็คือตรงที่มันยืดออกมากสุด ก็คือตรงตรงที่มันลงมาแล้วหนึ่งเมตรนี่แหละ นะครับจะให้จุดตรงไหนเป็นจุดที่หนึ่งแล้วจุดตรงไหนเป็นจุดที่สองดี จุดที่หนึ่งเนี่ย เนาะให้เด็กตอนอยู่ตรงนี้ก็ได้ เนาะ ตรงเนี้ยจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งแล้วจุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่โจทย์ถามก็ต้องเป็นจุดที่สองแน่นอน ซิกมา อี หนึ่ง ต้องเท่ากับซิกมา อี สอง ซิกมา อี หนึ่ง มีอะไร มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงถูกไหมยังไม่มีความเร็วไม่มีสปริงเกี่ยวข้องก็ต้องมีพลังงานศักย์โน้มถ่วง นี้ต้องใช้จุดตรงไหนเป็นจุดอ้างอิงดี ใช้จุดที่ ที่ต่ำที่สุดของการเคลื่อนที่ก็คือจุดนี้แหละเป็นจุดอ้างอิงชุด ตรงนี้คือ อี พี เท่ากับศูนย์ นะครับ เราก็เลยมี เอ็ม จี เอช เพราะมันมีความสูงในจุดอ้างอิง จุดที่สอง จุดที่สองมีอะไร มีพลังงานศักย์ยืดหยุ่นใช่ไหมครับเขาไม่ได้ถาม ว่ามันยืดออกเท่าไหร่เออเออเขาถามหน่วยเป็นจูลนะเพราะฉะนั้นพี่เขียนเป็น อี พี เอส อย่างนี้ได้เลย อี พี เอส อย่างนี้ได้เลยอ้าวเพราะฉะนั้น เอ็ม จี เอช เปลี่ยนไปเป็น อี พี เอส ทั้งหมดเลย ก็ เราแทนค่านะ อี พี เอส ของเราเท่ากับ M เด็กคนนี้มวลห้าสิบกิโลกรัม G คือสิบ เนาะ น่าจะเป็นสิบเพราะว่า choice มันเนี่ยน่าดูดูลงตัว H ของเราอ้าวเขาบอกว่าเอ่อหนีไฟจากหน้าต่างที่สูงสิบเมตร สิบเมตรนับจากตรงไหนน่าจะนับจากตรงนี้นะ สิบเมตร แต่ว่าตะข่ายยืดออกอีกหนึ่งเมตรกลายเป็นสิบเอ็ดเมตร เนาะใช่ไหมเราใช้จุดตรงนี้เป็นจุดอ้างอิงต้องเป็นสิบเอ็ดเมตร เพราะฉะนั้นเราได้อะไรเราได้ห้าร้อยคูณสิบเอ็ด ได้เป็น ห้าพันห้าร้อย จูล ห้าพันห้าร้อย จุดไม่มีคำตอบแสดงว่าอะไรตรงนี้ต้องใช้ เก้าจุดแปด แน่ๆเลย นี่ต้องใช้ เก้าจุดแปด ถ้าใช้ เก้าจุดแปด เนี่ยเอาห้า แปด สี่สิบ ศูนย์ทดสี่ เก้า ห้า สี่สิบห้า บวกสี่กลายเป็นสี่สิบเก้า จึ๊กจึ๊กกลายเป็นสี่ร้อยเก้าสิบแล้วค่อยคูณกับสิบเอ็ด สิบเอ็ด ศูนย์ได้ศูนย์ สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้าทดเก้า สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกเก้ากลายเป็นห้าสิบสาม จูลตอบข้อ ตอบข้ององู ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ จูล